น้ำคือหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญยิ่งต่อโลกมนุษย์ดังกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9ที่ว่าน้ำคือชีวิตสำนักงานชลประทานที่17กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือหนึ่งหน่วยงานที่เข้ามาดูแลแก้ปัญหาเรื่องน้ำด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องวางแผนตรวจสอบการดำเนินการด้านการส่งน้ำการบำรุงรักษา การพัฒนาแหล่งน้ําการป้องกันและการบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ําแก้ปัญหาภัยแล้งรวมถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆทุกปัญหาเรื่องน้ําสอบถามเรา073-542-316-9เรื่องน้ำเป็นปัญหาสำคัญในหลายๆพื้นที่แต่ชุมชนบ้านมวงเตีย้ยอําเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีชาวบ้านมีการบริหารจัดการและการแก้ไขยอย่าเป็นระบบเพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี เขาทำกันอย่างไรเราไปติดตามกันเลยค่ะด้วยความสาม,มัคคีความเสียสละทำให้กลุ่มบริหารการใช้น้ำชุนปานม่วงเตี้ยจังหวัดปัตตานีได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งสถาบันเกษตรกรผู้ใช้น้ำชุนปธานดีเด่นแห่งชาติปีพศ2564นอกจากนี้เขายังมีการร่วมมือกันอย่างดีและสิ่งสำคัญที่สุดคือ การลุกขึ้นมาร่วมมือกันแก้ปัญหาพื้นที่ส่วนรวมด้วยตนเองน้ำที่ส่งไปยังพื้นที่ของเกษตรกรในครั้งนี้กลับกลายเป็นแหล่งน้ำสําคัญและมีอาคารชนป,ประทานเป็นเครื่องมือหลักในการบริหารจัดการน้ําการทําเกษตรกรรมและการใช้น้ําอย่างยั่งยืนเมื่อเขื่อนทดน้ําจังหวัดปัตตานีได้สร้างขึ้นนะครับประมาณปีพศ2 5 1 6นะครับก็ได้ดําเนินการสร้างคลองคู่ใต้ไก่นะครับ ในการส่งน้ำเข้าไปยังพื้นที่ของเกษตรกรนะครับในช่วงนั้นนะครับซึ่งเกษตรกรบางรายก็ไม่รู้คุณประโยชน์ในการใช้น้ำนะครับเลยได้จัดตั้งกลุ่มนะครับบริหารการใช้น้ำชลประทานขึ้นนะครับเพื่อให้เกษตรกรนะครับได้เข้าใจนะครับเข้าถึงในเรื่องของน้ำคุณประโยชน์ของน้ำคุณค่าของน้ำนะครับที่จะนำมาใช้เกิดประโยชน์กับพืชนะครับการเกษตรอย่างเต็มที่นะครับอย่างใกล้เกิดผลผลิตสูงสุดนะครับ เมื่อมีน้ําและดินดีแล้วแต่การบริหารการจัดการไม่ดีนะครับเกษตรกรก็จะไม่ได้รับผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งส่วนนี้เองนะครับที่เราคิดว่าเรามีการวางแผนกลุ่มมีการประชุมกลุ่มมีการประสานงานกับจุนประดานในการปล่อยน้ําให้ช่วงให้ตรงกับ,นะบช่วงฤดูกาลของขเกษตรกรทุกอาชีพนะครับ ในส่วนของการออทําผลผลิต <Okay. S 1> ก่อนที่เราจะมี <Okay. S 1> โครงการชุมทานเราทํานาได้ปีละหนึ่งครั้งก็ผลผลิตก็ได้น้อยแต่หลังจากที่เรามีโครงการชุมทานเข้ามาเรามีกลุ่มผู้บริหารจัดการน้ําเราก็สามารถที่จะทํานาได้ปีละสองครั้งผลผลิตก็ได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าน้ําชุมทานสามารถที่จะทําได้ตลอดทั้งปีแล้วก็มีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นแต่โค้ดนม กำหน้าปีข่งเดียวฝนฝ่าเลยก็ไม่ทุกตองดามหรือดูการพ่อนำชุประทานข้าวนี้เราคำนดว่ามีการปมะช่วยํำหน้าปีละต้องข่งทางหน้าหลังเล่นหน้าปีครับผลผลิตก็เพิ่มขึ้นครับรุ่มบริหารการใช้น้ำชุนประธานมวงเตีย้ยอยู่ในพื้นที่ชนประทานของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่4โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานีสำนักง,งานชนประทานที่17 จัดตั้งเมื่อวันที่15กรกฎาคม2541ปัจจุบันมีสมาชิก164รายมีกลุ่มพื้นฐาน12กลุ่ม3,691ไร่กลุ่มบริหารการใช้น้ำชนบทานมงเตียมีการใช้น้ำจากแหล่งน้ำประเภทของส่งน้ำรับน้ำจากแหล่งน้ำต้นทุนคือเขื่อนทดน้ำปัตตานีและมีระบบส่งน้ำจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาปัตตานีสำหรับฝ่ายที่4 ได้ส่งน้ำในในระบบฝั่งซ้าย,ย LMC จะดูแลของกลุ่มการบริหารการใช้น้ำของมวงเตี้ยทั้ง4สายเนี่ยครับความยาวของคลองส่งน้ำสาย LMC ทั้งหมดมีความยาวอยู่ที่38กิโลเมตรมีอาคารชมพูทานที่ใช้ในการบริหารจัดก,การน้ำ ชุมชนของเรานะคะก็เป็นชุมชนสองวิถีนะคะมีทั้งไทยพุทธและมุสลิมนะคะแต่เราก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะบนพื้นฐานของความถูกต้องเคารพกันนะคะแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันทำให้กลุ่มนะคะเกิดความสามัคคีนะคะแล้วก็มีการบริหารการจัดการกลุ่มได้ง่ายขึ้นนะคะพื้นฐานของที่บ้านเองนะครับทำการเกษตรอยู่แล้วคะ่ะแล้วก็เราหนูอยากเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนรุ่นใหม่นะคะที่จะ มาสืบสารการทําการเกษตรไม่อยากให้เด็กๆเ,เหล่านี้นะคะทิ้งสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างมาตั้งแต่สมัยก่อนนะคะแล้วก็อยากให้เด็กๆเกนี่ยรู้จักที่จะทํามาหากินด้วยตัวเองในสมัยใหม่นะคะแล้วก็ให้สอนให้เด็กๆเกนี่ยมีความรู้ในการใช้เทคโนโลยีนะคะในการทำการเกษตรต่างๆค่ะ เราจะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะคะในการจัดหาพื้นที่เพาะปลูกนะคะที่เพาะปลูกพืชน,นะคะให้เหมาะสมกับพื้นที่ต่างๆ Facebook ที่จะขายสินค้าทางการเกษตรเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรมากยิ่งขึ้นค่ะ ดีใจสุดเลยค่ะพอหลังจากที่เรามีนามเชิประทานเข้ามาช้ที่ทํำให้ผลผลิตบ้านเราเพิ่มขึ้นทําไมเศรษฐกิจบ้านเราดีขึ้นจะมีถังข้าวมีถังซวนมีทงัทงลากไร้อาชีพแต่เลี่ยงสัดเลี่ยงไรเพราะว่าพอเรามีนามมาแล้วเราสามารถที่จะทําการกเกษตรได้ถูก,กแบบเลยค่ะเจียมเลยค่ะเชิประทานค่ะ สนใจสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของกลุ่มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ทางแฟนเพจกลุ่มบริหารการใช้น้ำชลประทานตามบนม่วงเตี้ยค่ะ 4คำสู่ความเป็นเลิศในสายอาชีพรับราชการ1 H Honesty มีคุณธรรมซื่อสัตย์เสมอภาคโปร่งใสาสามารถตรวจสอบได้ผมบอกเลยนะครับว่าข้อนี้เนี่ยตรงกับวัฒนธรรมกรุ่มชนประธานนะครับทำงานมีมาตรฐาน2 O Ownership รับผิดชอบร่วมกันมีความรับผิดชอบทำงานเป็นทีมเดียวกันมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน ตรงกับค่านิยมกลมชนนะครับคือ Accountability, Teamwork and Networking คือเราต้องทำงานเป็นทีม 3P, p r o m p t to Change, พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องยอมรับความคิดเห็นบอกเลยนะครับว่าข้อนี้ตรงกับค่านิยมกลมชนคำว่า Expertise, Exercise, ศึกษาหาความรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง CE S ีเอสติสร้างสารรค์กล้าคิดกล้าทำกล้านำองค์กรมีความคิดรี้เริ่มสร้างสารรคข้อนี้เลยนะครับติดปากกันมากเลยนะครับก็คือค่านิยมกลมชนเก่งงานเก่งคิดรับรองเลยนะครับว่าถ้าเราทำตาม4ข้อนี้ได้เราจะกลายเป็น THE b เ s สซึ่งเป็นเดอะเบสเวอร์ชั่นที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในอาชีพรับราชการเหมือนท่านปลัดกระทรวงเกษตร เมืองไทยได้รุ่งเรืองมาแหล่งน้ำเรารู้คุณค่าเร่งพัฒนาเพื่อเราเชาวไทยเราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบุิหาการเพื่อประชาชนกรมชนประธานแก่งงานแก่งคิด รับผิดชอบงานร่วมมือร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน แหล่งน้ำเรารู้คุณค่าเร่งพัฒนาเพื่อเราเชาวไทยเราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนตรงชนประทานเก่งงานเก่งคิดรับผิดชอบงาน อบงานร่วมมือร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทางนำประโยชน์สู่ประชาชน ชาวไทยเราเชี่ยวชาญเรื่องนาำทำงานมีมาตรฐานบูนารณาการเพื่อประชาชนกรมชนประทานเก่งงานเก่งคิดรับผิดชอบงานร่วมมือร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำ นำประโยชน์สู่ประชาชนหนึ่งร้อยกว่าปีที่ภูมิใจเมืองไทยได้รุ่งเรืองมาแหล่งน้ำเรารู้คุณค่าเร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทย เชี่ยวชาญเรื่องางานทำงานมีมาตรฐานบุรณาการเพื่อประชาชนองชนประธานเก่งงานเก่งคิดรับผิดชอบงานร่วมมือร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำองชนประธาน ชอบงานร่วมมือร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทางนำประโยชน์สู่ประชาชน เมืองไทยได้รุ่งเรืองมาแหล่งน้ำเรารู้คุณค่าเร่งพัฒนาเพื่อเราชาวไทยเราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาประทานเพื่อกชประนประชาชนกรมชนประทานเก่งงานเก่งคิด